มันก็สมความมันขี้ข้านแล้วเนาะ จ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีอ้วนก่อนอ้วนมันขี้เกียจอ่ะ มึงก็คือบอลุกบอย่อไปแล่นไปออกกำลังกายคือโตอื่นมูคือภูคือหมูคือพวกเลยเหรอ ทำไมมันดูขี้เกียจขนาดนั้น เสี่ยวไปออกกำลังกายถือกล้องไอ้เนี่ยถือกล้องไอ้เนี่ย อ้วนไปออกกำลังกายไหม อ้วนไปออกกำลังกายไหม หืไปออกกำลังกายหนุ่มบักข้าวเหนียวมันแล่นคูลูคูลูอยู่พุ่นนะ ไปออกกำลังกายกับเขาไหมอ้วนมา ลุกขึ้นมาออกกำลังกายสักนิดนึงจะได้ผอม ดูนะ อึ๊บออกกำลังกาย <laughs> เออมันโยกพาดขึ้นมา เดี๋ยวทำการนั่งคุยก่อนคือจริงๆการออกกำลังกายมันมีประโยชน์นะลูกมันแบบทำให้ร่างกายแข็งแรงนะหนูเข้าใจไหมมันไม่ใช่แค่ว่ามันทำให้เราเหนื่อยร่างกายเราก็จะแข็งแรงแล้วก็พุงย้อยๆของเราเนี่ย มันก็จะหายไปถูกป่ะออกกำลังกายสักนิดนึง โอเคไหมโอ้ก็จะได้บังคับมาไปออกกำลังกายตัวเนาะ อี พี นี้ผมจะบังคับลูกสาวตัวเล็กๆที่ผมอุ้มไม่ค่อยจะได้แล้วไปออกกำลังกายกันอ้วนไปออกกำลังกายเนาะ ความยังความอย่างมันก็ปีนขึ้นมาสูงเนาะไปออกกำลังกายกันเถอะไปออกกำลังกายกันเถอะ ออกกำลังกายกันไปออกกำลังกายโอ้ยขา มันคือพอดีแต่เลยคืออูนี่ ทำไมมันพอดีจังดูสวยยังน้องกันละไปออกกำลังอึ๊บโอ้ย โอ้ยลุกขยับตัวขึ้นมานิดนึง อ่ะเบิ้งสิเอาไปออกกำลังกายได้พี่น้องไปออกกำลังกายกันไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ โอ้ย ไปออกกำลังกายมาลูกไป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 มาอุ้มมาพ่ออุ้มอุ้ม หนึ่งสองฮึบคาบขึ้นไหลพ่อเลยนะ หนึ่งสองหนึ่งอึ๊บหนึ่งสองเอออ่ะ เออขึ้นมาขึ้นมาเออ เออขึ้นมา มันก็รุนแรงเหรอวะไปออกกำลังกายแล้วไปวิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ย
ไปวิ่งผมอยากไปด้วยนี่
บ่เอาเลย
ออกไปวิ่ง ไปวิ่งตรงนู้นไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง ไปวิ่งนะเดี๋ยวคุยกัน เออนั่นอย่าทะเลาะกัน ไม่นอนแล้ว มัดใจให้ไม่นอนแล้วลูกวะ ไม่นอนแล้วไปวิ่งกัน ใช่ไหมลูกมันด่าใช่ไหมเออที่นี่เถียงซอยเถียงซอยน่ารักจังใช่ใช่ไม่เป็นไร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 อีสวยบอกว่าอีอ้วนนี่บ่ยอมออกกำลังกายอีสวยเลยบอกว่าให้ไปเล่นให้ไปเล่นเนี่ยเอื้อนบอกเขาเจ้ามาบอกว่าอีอ้วนไปเล่นเนี่ย เออได้ได้เดี๋ยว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 เก่งคุยกับสากเองเก่งคุยกับสากเองมันไม่ยอมวิ่ง ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่โอ้ใช่ใช่เลยเดี๋ยวปลุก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 เอ้ยเหนียวบอกไปออกกำลังกายสิพี่มึงเนี่ยไป ไปออกกำลัง ไปออกกำลังกาย ลุกย่อไปออกกำลังกาย ไปออกลุกวิ่ง ลุกลุกวิ่ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงสวยสวยเดี๋ยวเก่งคุยเอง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 เดี๋ยวมันเสียงดังเสียงดังเดี๋ยวเก่งคุยเองเดี๋ยวเก่งคุยเองเดี๋ยวเก่งคุยเองนะเดี๋ยวเก่งบอกให้มันไปวิ่งเองนะลุกไปวิ่ง มันก็ใจให้แท้ ลุก ลุกมันบอลลุกมันสีตกแล้วได้นั่นน่ะโอ้โหทำไมมันดูแบบเที่ยวกาดไปวิ่งอ้วน เดี๋ยวลงบันไดเดี๋ยวมันจะตกบันได จะสีมานอนต่อลุกขึ้นเออเออ ลงไปวิ่งข้างล่างนู่นลงไปนู่นลงไปนู่น นี่บางความมาขี่ข้านน่ะที่นึงเลยยังสิไปวนอูอยู่ไม่ให้ขึ้นแล้วไม่ให้ขึ้นแล้วปะอ้วนไปวิ่งกันไปวิ่งไม่นั่งแล้วหนูจะต้องออกกำลังกายบ้างเห็นไหมอ้วนเป็นหมูแล้วนะทุกตัวก็บอกให้หนูไปออกกำลังกายหนูจะต้องไปวิ่งเข้าใจไหมเข้าใจขอมือเออเข้าใจ มาพ่ออุ้มมาพ่ออุ้มไปวิ่งกันเนาะ ป๊าด กูสิอุ้มจะไงเราบัดนี้ดิพี่น้องเอ้ย ไม่นอนแล้วนะไม่นอนแล้วนะ ลงออก ยางยางเออออกไปออกไปทางนู้น แค่ไงเนี่ยบัดนี้นี่ไม่แอบ ออกกำลังกายลูกเนอะทุกคนทุกคนดูนะว่าบ้านอ่ะเราพยายามจะให้ที่มันเยอะๆใช่ไหมเพื่อจะได้มีที่ให้น้องๆได้วิ่งเล่นตรงนู้นแล้วทุกคนดูที่ ดูที่ เราเบิ่งอีสากมันที่นี่ มันบ่ยอมออกจากพื้นที่ตรงนี้ยางว่นอูอยู่นี่นะ อ้วน อุ้ยแต่มันไม่บอกอยากบอกแขนมาให้มันไปแลนนี่ เออเดี๋ยวเอาอ้วน ไปไปไปวิ่งกันเถอะไปวิ่งกันเถอะไปวิ่งกัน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  ไปวิ่งกันไปวิ่งกันไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง มาฝั่งนี้ มึงจะย่างออกจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นยังตรงนี้ อ้วนครับออกกำลังกายกันไปออกกำลังกาย บัวมันนอนเลยแหม ไปออกกำลังกาย พูด ที่ตั้งเยอะตั้งแยะทำมาให้วิ่งวิ่งนะลูกนะ ไปอ้วนไปอ้วนมาเถอะ มันคือบอกยากเนาะมึงนี่ไหมอ้วนหนูต้องไปวิ่ง ดันมึงไหลลงบันไดไป ลงไป ลงไปลงไปเออเอ็มซีตามไปมันแรงได้แหละมันไปนอนเด้อวิ่งวิ่ง วิ่ง โอ้ยเสียทางจอยเมื่อคืนลำบากเลยเฮ้ยอ้วนเด้อ ไปนอนได้บัดที่นี่นะ
ไปวิ่งกัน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  ไปไปวิ่งกันไปวิ่ง
ไปวิ่งไปวิ่ง
วิ่งกันวิ่งกันวิ่งเร็ววิ่ง ไป
มึงยอมแรงเลยไหมอีอ้วนไหมโอ้โหดโพดเนาะมึงเนาะ เบิ้งมันที่ไปใส่ต่อฟองย่ายบ่ให้ย่ายซอยบ่
ยายช่วยสากด้วยพ่อบังคับให้สากออกกำลังกาย
อืม
สากไม่อยากออกกำลังกาย
ว่ามันหิวน้ำบ่ ฮะหิวน้ำบ่
มึงหิวดอกอ่ะมามางั้นงั้นงั้นขึ้นหลังดีกว่าเนาะ งั้นอ้วนขึ้นหลังพ่อดีกว่าเนาะโอเคไหม
มามากินน้ำเลย
เอา เขาหอก <laughs> เขาบ้านจ้อย
เอ๊ะ
เขาว่าบ่อันนี้อีนี่บ่อันนี้เล่นแม่คุณน่ะเรียบร้อย
สั่งด้วยนะ
บ่เปิดพัดลมให้เด้ออย่าเปิดพัดลมให้เด้อ พี่ติ๊กไม่ต้องเปิดพัดลมให้นะ ให้เหงื่อได้ออกบ้างมันรู้จักคำว่าเหงื่อบ่หมาอีอ้วนนี่ นี่แหละวิธีมันสิอ้วน ไม่ไม่มันนี่ลูกกู คักแน่เอาพัดลม นั่นแหละพี่น้อง แผนการออกกำลังกายล้มเหลว <laughs> เอาล่ะพี่พี่สำหรับวันนี้ก็คงเห็นแล้วนะครับว่ายี่อ้วนมันมีความแบบว่าเขาเรียกอะไรเผด็จการในการไม่ออกกำลังกายแค่ไหนแค่เดินแค่ลุกเดินน้องยังไม่ทำอย่าหวังเลยว่าน้องจะผอมอีคอเลสเตอรอล อุ้ยชื่อนี้โอเคอยู่นะไม่ใช่สากคิติน่าแล้วนะสากคอเลสเตอรอลนะครับสำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สากคอเลสเตอรอลนะครับพี่ๆจะได้กลับมาเจอกันใน อี พี หน้ากับพร้อมคอนเทนต์สนุกสนุก <laughs> สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกด subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่ Channel จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆ
สำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีข้อมือสวัสดีสวัสดีข้อมือ ไอ้